สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยนะคะเนาะ เช้านี้เราก็อยู่ที่ตลาดอันนี้นะคะทุกคน ตลาดบ้านๆ ในเวียงแก่นนะเจ้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในตลาดที่นี่มีอะไรบ้างนะ บอกก่อนเลยว่าของปูของป่าเนี่ยค่อนข้างที่มีเยอะมากๆ เลยนะคะ อากาศดีมากๆ เลยค่ะ เช้านี้รู้สึกว่าเริ่มจะหนาวแล้วนะคะเนาะ ของปูของป่าก็มีนะคะเนาะ ของกินอะไรต่างๆ ก็ค่อนข้างเยอะนะคะเนาะ นี่เลย เขาก็จะขายกันแบบประมาณนี้นะคะเนาะ ส่วนฝั่งเนี้ยมีเนื้อหมูป่าด้วยนะคะ ดู เนื้อหมูป่าค่ะทุกคน นับเลย น้ำฝนได้แล้วเมื่อกี้กิโลนึง สวยมากเลย อย่างนี้ อันนี้จะเป็นเนื้อหมูป่าค่ะ ไม้หวายคือสวยมากๆ เลยนะคะเนาะ อันนี้เขาไปหามาเองนะคะ เห็ดอะไรต่างๆ อย่างนี้เนาะ เห็ดหูหนูเอย เนี่ย ฝั่งนี้จะเป็นผักค่ะ โอ้โห
อันน่ะ มีหัวหมูขาย อันน่ะ หัว 50 บาท 50 บาทนะ
มีหอยด้วย โอ้ หอยจู๊แบบเยอะมาก เยอะเลยจริงๆ แล้วก็นี่เลย รถด่วนสดๆ เลยนะคะ เป็นๆ อยู่นู่น โอ้ ดูรถด่วนเป็นๆ บอกเลยว่าผักป่านี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ มีเยอะมากๆ เลยค่ะ เนี่ย รถด่วนก็มีนะคะ สดๆ ที่พี่เขาเทออกมาให้นี่เลยค่ะ ใส่กระบอกแบบนี้เนาะ แล้วก็พริกอะไรต่างๆ ก็เยอะนะคะ เช้านี้รู้สึกว่าคึกคักมาก แล้วตลาดที่เนี่ยจะมีทุกวันพุธนะคะ นี่เลยค่ะ บรรยากาศเช้าๆ วันนี้นะคะ ของขายเยอะค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ผักกูดสดๆ นะคะ 10 บาท 20 บาท แล้วส่วนนี้มีปลาค่ะ ปลาคือแบบใหญ่มากนะ ปลามันจะมีหลายๆ แบบนะคะเนาะ โอ้โห ดูสิคะ อันนี้อาจจะละ 50 บาทนะคะ ปลาอันนี้ น้ำฝนไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าปลาอะไรกันนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เนี่ย บรรยากาศจะประมาณนี้เลย เขาก็จะนั่งขายแบบนี้นะคะ ก็เป็นวิถีแบบบ้านๆ นะ นี่เลย เดินซื้อของกินไปด้วย ซื้ออันนี้ไปด้วยนะคะ ปลามีหมดเลย ปลาค่อนข้างที่เยอะนะ ดูแล้ว เพราะว่ามันติดกับแม่น้ำนะคะ โอ้โห ดู ปลาใหญ่มาก ตลาดคือบ้านๆ มากนะคะ ดูค่ะ นี่ โอ้โห ปลาใหญ่จริงๆ ตลาดบ้านๆ แต่ว่าของกินค่อนข้างเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นปลาอะไรอีกหลายๆ อย่างเลยนะคะ ที่นี่เนาะ ดูสิคะ บรรยากาศคือแบบดีเลย ถ้าใครได้มาแล้วไม่เสียเที่ยวนะคะเนาะ คึกคักมากค่ะ ตลาดเช้าๆ นะคะ คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะมาก อันนี้จะเป็นโซนที่ อันนี้เยอะสุดแล้วนะคะ คนเดินซื้อของเยอะสุดแล้ว ส่วนฝั่งโน้นก็คือจะเป็นเสื้อผ้านิดๆ หน่อยๆ อย่างนี้นะ เนี่ย โอ้โห เขาถือมานี่ปลา โอ้ ปลาตัวใหญ่เลยปะ
ใช่
เนี่ย คนที่เพิ่งมานะคะ
อ๋อ เขาเพิ่งมา โอ้
โอ้ย ปลาสวยมาก บรรยากาศคือบ้านๆ มาก โอ้โห ปลาใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะคะ มาวางขาย สวยมากๆ เลยค่ะ จากที่เราพาไปเดินตลาดเสร็จแล้วนะคะ ก็ชมบรรยากาศริมแม่น้ำโขงนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นเรือเนาะ เรือจากฝั่งลาวนะคะ เนี่ย เช้านี้พอดีเลยค่ะ น้องฝนมาพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ วิวคือสวยมากเนี่ย ฝั่งนี้หมอกกำลังขึ้นสวยมาก อากาศดีมากๆ เลยนะคะ โอ้โห แม่น้ำคือใหญ่มาก แล้วก็กว้างกว้าง ตลาดเช้าๆ บ้านๆ นะคะเนาะ สามารถมาเดินเที่ยวกันได้นะคะ มาเดินไปไหน มาเดินออกกำลังกายได้นะคะเนาะ นี่เลย ถ่ายงงถ่ายงานเสร็จนะคะเนาะ ก็มีอะไรนะ อันเนี้ย
อะไรไม่รู้อ่ะ
อ๋อ จำชื่อไม่ได้ละ
ที่ปากกูอ่ะ ไม่ใช่
มีรถด่วนรถด่วนด้วยนะ
ที่ปากกูหรือเปล่า
ไม่ใช่เนี่ย ริมแม่น้ำนะคะ เขาก็จะขายประมาณนี้เลยค่ะ โอ้โห ว้าว ใช่ บรรยากาศคือดีมากเลยนะเนี่ย ขายผลไม้แบบนี้เลย แล้วแตงโมก็ใหญ่ใหญ่ เป็นยังไงบ้างคะ บรรยากาศเช้านี้อากาศดีมากๆ เลยนะคะ ด้านหลังน้องฝนก็จะเห็นวิวสวยๆ แล้วก็ฝั่งลาวเขาก็เข้ามาซื้อของกันนะคะเนาะ โอ้โห เยอะเลยด้วย เขาก็เอาของกลับไปแบบนู้นเลยนะคะเนาะ เอาใส่ที่เรือแบบนั้นเลยอ่ะ แล้วก็ขนไปฝั่งนู้นนะคะ ก็ EP นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ ตลาดแจวป๋องนะคะ สามารถมาเดินเที่ยวกันได้เด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย